รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางนาทริฟ สายการบินแอร์เอเชีย อิชิตัน ซีเล็คเต็ด คัดสรรคุณค่าเพื่อสุขภาพเต็มเต็ม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการคุยกับเป็ดสุภีนะคะเราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาดี สี่ทุ่มครึ่ง ทางช่อง TNN24 นะคะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกับเจ้าพ่อ Organizer นะคะซึ่งเป็นนักคิดที่แตกต่างและสร้างสรรค์นะคะสัปดาห์นี้เรามาคุยกันถึงเรื่องแรงบันดาลใจนะคะกับความคิดสร้างสรรค์กับคุณตือสมบัติสระธีระสาโรจน์ค่ะ พี่ตือวันนี้เรามาคุยกันต่อนะคะสัปดาห์ที่แล้วโอ้คุยกันมันหมดเวลาซะละ
ค่ะ ค่ะพี่
วันนี้เรามาคุยเรื่อง การทำงานของพี่ตือดีกว่าเพราะว่าหลายคนคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยบอกว่าโอ้โหพี่ตือของเราเนี่ยถือเป็นไอดอลทำงานยักษ์ใหญ่มากมายทั้งประเทศนี้นะคะไม่มีใครไม่รู้จักพี่ตือของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เรามาคุยกันต่อดีกว่านะคะพี่ตือเป็นไงบ้างทำงานเหนื่อยเนาะแล้วก็คือเจออุปสรรคแน่นอนต้องมีแน่ๆเพราะงานเยอะมากงานใหญ่มาก
ค่ะ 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 ค่ะ
ลองมาแชร์ให้กับคุณผู้ชมได้ทราบไหมคะว่าบางทีเนี่ยไปเจออะไรหงุดหงิดมีไหมคะ
ถามว่ามีไหมมีอยู่แล้วพี่คนเรามันเป็น
ค่ะ
เขาเรียกอะไรอะคนเรามันก็เป็นเหมือนปุถุชนนะพี่เนาะถามว่าความหงุดหงิดนี่มันเกิดขึ้นมาจากอะไรบางครั้งนี่การหงุดหงิดมันเกิดขึ้นจากงานจากลูกน้องหรืออีเวนต์บางทีจากลูกค้าแต่เราก็ต้องแบ่งแยกให้ถูกถ้าเกิดจากลูกน้องเราก็จะต้องบอกเขาบอกว่าเออเธอตกลงเนี่ยเคลียร์กันหน่อยสิว่า
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้ว เธอมาทำงานเพื่ออะไร
ค่ะ
ถ้าเธอมาทำงานและเธอไม่จัดเต็มให้บริษัทเนี่ย
ค่ะ
คุณก็ไม่ควรจะต้องทำงานแล้วเพราะเรามาทำงานในบริษัท
ค่ะ อืม
เราก็เข้ามาในฐานะพนักงานนะพี่หนูไม่ได้เข้ามาในฐานะเจ้าของบริษัท
เต็มที่ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่หนูเข้ามาทำงานในบริษัทตือ
ค่ะ ค่ะ
หนูไม่ได้บอกว่าหนูเป็นเจ้าของหนูก็เป็น
อืม
คนทำงานคนหนึ่งเพราะฉะนั้นหนูก็เคลียร์กับลูกน้องงี้ว่าถ้าเราก็ต้องช่วยกันทำงานให้มันเกิดสิ่งดีๆให้กับบริษัทลูกน้องก็เคลียร์แต่ถามว่าถ้าเกิดจะเจอกับลูกค้าความหงุดหงิดหรือความอะไรอย่างนี้มาถามว่ามันมีไหม
ทีมงาน อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พูดไปดูหาว่าเวอร์พี่หนูจะไม่ค่อยหงุดหงิดลูกค้า
ค่ะ
แต่หนูนี่จะคิดอย่างหนึ่งว่าถ้าลูกค้าเยอะหรือเขานู่นนี่นั่นนั่นหนูจะมองว่าเอ๊ะทำไมเขาเป็นอย่างนี้อ๋อเขาต้องการความเชื่อมั่นจากเราอ๋อเขามีกฎโดนบังคับมาจากเมืองนอกอ๋อบริษัทแม่เขาบังคับอย่างนี้อ๋อตอนนี้เขากำลังมีปัญหาเรื่องว่า
อืม อืม
budget เอาไม่อยู่แต่เขาอยากได้อย่างนี้คือืเราก็ต้อง
อ ม
analyze สิ่งนี้ให้เกิดขึ้นคือจริงๆแล้วมันคือการมองให้เห็นว่าเขาต้องการอะไร
ค่ะ อืม
และเขามีความคิดอย่างนี้นะคือถ้าเรามัวแต่มองว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมมัวแต่คิดแต่ตัวเองเนี่ยมันก็จะมีความทุกข์แล้วมันก็จะทำงานด้วยกันไม่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามองว่าอ๋อลูกค้าเขามองอย่างนี้เขาคิดอย่างนี้เขามีปัญหาอย่างนี้อ๋อโอเคก็แก้ปัญหาหน้าที่เราคืออาชีพแก้ปัญหาพี่จ๋า
อืม อื ม อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็ง่ายจบเขาให้เงินบาทเดียวเขามีบุญคุณกับเราแล้วพี่เพราะนั้นเราก็ต้องทำงานให้เขาคุ้ม
อืม ค่ะก็ถือว่าพี่ตือเรามองเป็นเหตุเป็นผลนะคะไม่ได้ใช้อารมณ์
ค่ะ ค่ะพี่ คือไม่ได้คือสมัยก่อนเป็นเด็กเราถามว่าอารมณ์ไหมใช้พี่ต้องยอมรับว่าตอนเป็นเด็กเปิดบริษัทใหม่ๆก็โอ้โหทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองแบบได้งานดี
ค่ะ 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 อืม
ทำให้คนแบบว่ายอมรับในงานอะไรเงี้ยแต่ปรากฏทำไปทำมาแบบ
ค่ะ
ไม่คุ้มพี่
อืม
ทำไปแล้วกลายเป็น อาจจะมีสิทธิ์มีเพื่อนเป็นมะเร็ง
อืม <laughs>
<laughs> ก็เลยบอกไม่เอาดีกว่าตอนนั้นก็
อืม
คิดแต่ว่าอยากมีเงินอยากมีชื่อเสียงแต่พอวันหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่พี่การมีเงินมีชื่อเสียงเนี่ยถามว่าชอบไหมชอบก็ enjoy แต่ว่าจุดหนึ่งไม่ใช่พี่วันหนึ่งเราก็เลยบอกกับตัวเองว่าเปล่าแล้วชีวิตฉันต้องเปลี่ยน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื
ฉันต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ฉันไม่ได้อยากมีเงินแบบมีชื่อเสียงละ
ม ค่ะ ค่ะ
ฉันอยากจะได้ กำไรเป็นใจคนต้นทุนของเราคือความจริงใจ
อืม อื
เราก็คิดอย่างนั้นพี่มันก็เลยได้สิ่งดีๆเกิดขึ้นมาในชีวิต
มค่ะ อืม อืมสุดยอดนะคะแล้วงานส่วนใหญ่นี่เป็นงานแนวไหนคะ
<laughs> งานส่วนใหญ่มันก็มีหมดค่ะพี่ตั้งแต่งานเปิดตัวอีเวนต์การทำอีเวนต์ในการเปิดตัวสินค้า
ค่ะ อื ม ค่ะ
การทำเรื่องเกี่ยวกับการสัมมนาการพาลูกค้าไปเที่ยวต่างประเทศหรือแม้แต่การทำ
ค่ะ อืม
fashion week การทำแฟชั่นโชว์หรือการทำอะไรต่างๆคือทำทุกอย่างอ่ะพี่บริษัทหนูนี่มันแบบ
อืม ได้หมด
ครบวงจรทุกอย่างในเรื่องของการทำงานตรงนี้นะฮะแต่เรื่องเกี่ยวกับงานสายอีเวนต์แฟชั่นโชว์ทำอะไรเงี้ยเราก็ทำหมด
ค่ะ ค่ะ เรามีถนัดไหมคะของเรา
คือถามว่าตรงๆว่าเราถนัดอะไรที่สุดเนี่ยเราก็คงจะถนัดในเรื่องของสิ่งที่เป็นความสวยความงามสิ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของคน
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายเครื่องสำอางขายเสื้อผ้าขายรถขายอาหารขาย
ค่ะ ค่ะ อืม
หนังสือขายทุกอย่างที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
ไลฟ์สไตล์ของคนเนี่ยอันนี้เรายืนยันว่าเราถนัดและเราก็ชอบเพราะเราจะเข้าใจในเรื่องของคน
อื มค่ะ ค่ะ
มาก
แล้วอิเวนต์งานหนึ่งเนี่ยรายละเอียดคร่าวๆมีอะไรบ้างคะเราจะต้องเตรียม
ค่ะ ค่ะ อีเวนต์งานหนึ่งรายละเอียดมันมีเยอะมากพี่มันมีตั้งแต่หนึ่งคือการเข้าไปฟัง
อืมค่ะ
brief ลูกค้าต้องไปทำความเข้าใจคือจริงๆอย่างบริษัทของบริษัทหนูเนี่ยมันเวลาการทำงานเราจะไม่คิดแค่ว่าทำงานเสร็จแล้วจบแต่เราจะคิดว่าทำแล้วโมเมนตัมมันต่อเป็นยังไงทำแล้วลูกค้าได้อะไร
ค่ะ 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 อืม อืม
ลูกค้าต้องการจะทำเพื่อจะทำเป็นงานประชาสัมพันธ์
ค่ะ
หรือจะต้องการทำเพื่อ turn ให้เกิดยอดขายเกิดขึ้นมา
ตอนนี้เคยไหมคือว่าเราคิดอย่างลูกค้าคิดอย่างมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้ลูกค้า
ค่ะ
คล้อยตามแล้วเชื่อเรา
สมัยก่อนเนี่ยเป็นสมัยก่อนเราก็จะคิด
ค่ะ ค่ะ
ในมุมของเรา
ค่ะ
เนื่องจากวิชาตอนนี้ไม่แก่งกล้า แต่ว่าตอนหลังเนี่ยพอเรามองปั๊บ
อืม ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าเขาคิดอย่างเราคิดอย่างไม่เป็นไรค่ะคิดใหม่ได้ คือในชีวิตเนี่ยพี่มันคิดใหม่ได้ตลอดเวลาพี่เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับการความคิดเดิมๆของเรา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราอาจจะคิดดีแต่จริง
ค่ะ
ๆ ถ้าลูกค้ามาเติมแล้วมาเสริมให้มันดีขึ้น
ค่ะ
ทำไมเราจะไม่เอาล่ะคะพี่
อืม
ในเมื่อถ้าเกิดเขา
เป็นอีกแง่คิดหนึ่งค่ะ
ค่ะในเราก็ได้ถือว่าเรียนรู้จากเขา หนูบอกเลยนะพี่หนูสอนลูกน้องหนูทุกคนเลยว่าเนี่ยเวลาเราทำงานกับเมืองนอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมืองนอกจะมี format นู่นนี่นั่น 1 2 3 4 5 แม้แต่การวางช้อนวางส้อม
ค่ะ
การจัดดอกไม้การทำนู่นการวางผ้าเช็ดปาก
อืม
หรือแม้แต่การวางเก้าอี้
ค่ะ
หรือแม้แต่การเดินเสิร์ฟอาหาร
อืม
คือเขาจะมี format มาจากเมืองนอก แต่ถามว่าดีไหมดี เพราะนั่นคือเราได้เรียนรู้การทำงานระดับโลก
อืม อืม
เราต้องยกมือไหว้เขาเป็นครูเลยนะพี่หนูบอกลูกน้องหนูทุกคนว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
you จำไว้นะ ถ้า you ผ่านด่านนี้ได้นะ
ค่ะ
ต่อไป you จะไม่กลัวอะไรในโลกนี้แล้ว
อืม
you ทำงาน
ระดับโลกมาแล้ว
ระดับโลกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คือถ้าเรามองให้มันเป็นแง่ลบ
ค่ะ ค่ะ
เราจะลบบอกโอ๊ยทำไมเธอเยอะใส่ฉันจังเลย ฉันรำคาญเธอมากทำไมเธอ
อืม
คนอื่นเขาไม่เห็นเป็นอย่างนี้ เราก็คิดอย่างนี้เราก็เป็นคนโง่
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราคิดว่าอ้าวเขามาโอ้โหพี่ คนในโลกนี่เป็นกี่ร้อยล้านคนเนี่ยได้มาเรียนอันนี้มีเราคนเดียวได้เรียน
ค่ะ อืม ถือว่าโชคดีจะไปอืมค่ะ
คุ้มมากพี่ไปหาเรียนที่ไหนก็ไม่ได้ เพราะนั้นก็คือการต่อยอดอาชีพ
อืม
อาชีพอีเวนต์มันเป็นอาชีพที่เหมือนกับสร้าง
ค่ะ
happening ให้เกิดขึ้นในเวลาที่มีอยู่ช่วงนั้นให้ดีที่สุด
อื มค่ะ
หมดเวลาปั๊บก็ต้องสร้างอันใหม่ขึ้นมา เราไม่สามารถเอางานใหม่และงานเก่ามา compare กันว่างานไหนดีงานไหนไม่ดีมันตอบไม่ได้ แต่เรารู้ว่างานที่เราทำมันทำหน้าที่ตอบโจทย์ในเวลานั้นได้ดีแล้วจบหมดหน้าที่เขา
อืม ค่ะ อืม ก็ถือว่าทำเต็มที่แต่ละงาน
ใช่ครับพี่มันก็คือเพราะนั้นมันจะถือว่าคือมันเทียบกันไม่ได้ในเรื่องของความสวยงาม
ค่ะ
หรือเรื่องของงานบางงานนะโหยพี่เซ็ตสวยตะการตา
ค่ะ
แต่งานบางงานไม่มีเซ็ตเลย
อืม
แต่ถามว่ามันเปรียบเทียบกันได้ไหมไม่ได้
อือฮึ อืม
งานบางงานมันแค่ต้องการคนมายืนพูดหน้าไมค์อันเดียวมันก็ทำหน้าที่
ตอบโจทย์อา
เท่ากับ จัดดอกไม้ทั้งห้อง
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของน้องๆที่ในบริษัทหนูหนูจะพูดเลยว่า
ค่ะ
ห้ามใช้ของปลอม คือทุกปีเนี่ยหนูก็จะมีแบบการโละของของหนูแบบชาแนลจนถึงแบบ mass product พี่หนูก็จะมีให้
อ๋อ อย่างงั้นลูกน้องไม่ต้องซื้อนะคะ
ลูกน้องก็ไม่ต้องซื้อพี่
อุ๊ยเดี๋ยวมีคนมาสมัครมากมายเลยบริษัทตือจำกัดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะหนูก็จะมี
ชามัทฉะอย่างดี ชาอูหลงคัดสรร อิชิตัน Selected หวานน้อย ที่สุดของที่สุดแห่งชาเพื่อสุขภาพจากอิชิตัน
ทั้งเทคโนโลยีผิวใสกลูตาไทโอน และสมุนไพรธนาคา ใหม่นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder เนียนเรียบดูกระจ่างใสแบบ double ใหม่นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder
ชามัทฉะอย่างดี ชาอูหลงคัดสรร อิชิตัน Selected หวานน้อย ที่สุดของที่สุดแห่งชาเพื่อสุขภาพจากอิชิตัน
SCB First คุณเห็นอะไรในเมียนมา เห็นสิ่งก่อสร้างหรือสายการผลิต เห็นความหนาแน่นหรือกำลังซื้อ เห็นเครื่องแต่งกายหรือธุรกิจเสื้อผ้า SCB First เปิดโลกเมียนมาให้คุณเห็นโอกาสก่อนใคร SCB First Privilege Banking เอกสิทธิ์คู่คิดทางการเงิน
วันนี้สวยนะฮะ ที่แอร์เอเชียเครื่องบินเราใหม่ทุกลำ ให้ผมช่วยนะครับ นั่งสบาย บินบ่อยนะพี่
ก็เขามีเที่ยวบินเยอะ
และยังมีหลากหลายเส้นทาง ฝากช่วยคืนพี่เขาด้วยนะครับ แม่นบ่แม่นแล้ว และที่สำคัญ
ราคาบ่แพงประหยัดหลายๆเด้อ
ผมบินบ่อยจนคุ้น เหมือนจะเป็นพนักงานแอร์เอเชียอยู่แล้ว ผมติดใจแอร์เอเชีย แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ทั้งเทคโนโลยีผิวใสกลูตาไทโอน และสมุนไพรธนาคา ใหม่นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder เนียนเรียบดูกระจ่างใสแบบ double ใหม่นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder
สนับสนุนโดย ลีอาคิเทคร่างฝันสร้างบ้านบนรอยยิ้ม Rebuild Your Smile 02 570 2424 เอนโซยานมถั่วเหลืองแท้ 100% โปรตีนสูงวิตามินครบครัน
คือสมัยก่อนเป็นเด็กเราถามว่าอารมณ์ไหมใช้พี่เปิดบริษัทใหม่ๆก็โอ้โหทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองแบบได้งานดีปรากฏทำไปทำมาแบบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่คุ้มพี่
อืม
จุดหนึ่งไม่ใช่พี่วันหนึ่งเราก็เลยบอกกับตัวเองว่าเออเปล่าแล้วชีวิตฉันต้องเปลี่ยนฉันต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ฉันไม่ได้อยากมีเงินแบบมีชื่อเสียงละ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ฉันอยากจะได้กำไรเป็นใจคน
พี่ตือเจอจะโจทย์มากมายไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนทุกคนก็อยากใช้พี่ตือแต่มันยากตรงที่ว่าพอเขาให้โจทย์มาละเราต้องคิดธีมคิด
ค่ะ ค่ะ <laughs>
concept มันยากไหมคะ
ค่ะ คือถามว่ามันยากไหมพี่สูตรง่ายๆของหนูเลยคืออย่างที่หนูบอกว่าถ้าวันนี้หนูจะต้องทำงานกับภาครัฐบาลหนูก็จะคิดว่าภาครัฐบาลคือใครเป็นอะไรทำอะไรและคนที่เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
target ที่เราจะต้องไปทำคือใครเหมือนถ้าหนูจะต้องทำงานกับแบงก์หนูก็จะต้องรู้แล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
target ของแบงก์คนที่เราจะไปพูดคือใครคนนี้จะมีเงินฝากเท่าไหร่ระดับไหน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 คือมันจะต้องทำความเข้าใจกับคนให้ได้มากที่สุดคืออาชีพนี้ง่ายที่สุดเคล็ดลับคือหนึ่ง
ค่ะ อื ม ค่ะ
คุณต้องเข้าใจแบรนด์
อืม
ถ้าคุณเข้าใจเนี่ยคุณเข้าใจว่าวันนี้คุณจะขายนาฬิกายี่ห้อนี้คุณจะขายเสื้อผ้ายี่ห้อนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
แบรนด์ของเขาคืออะไรและ target เขาคือใครถามว่าในเรื่องของความคิดเนี่ยไอเดียมันเป็นไอเดียที่อยู่รอบข้างเราอย่างที่บอกมันคือเรื่องของไลฟ์สไตล์พี่ถ้าเราเข้าใจไลฟ์สไตล์ของคนปั๊บเนี่ยอะไรมันก็เป็นเหตุเป็นผลของกันและกันหมดพี่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะสมมติพี่เป็ดเกิดแบบว่าอ่ะพี่ตือค่ะ
ค่ะ
ช่วยจัดงานให้พี่เป็ดงานหนึ่งเพราะว่าเป็ดจะเปิดตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รายการคุยกับเป็ดสุภีเออมัน
ค่ะ ค่ะ หนูก็จะต้องถามพี่แล้วพี่ขา
ค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะเราออกช่องไหน
ค่ะ
หลังจากนั้นหนูก็ถามว่าสปอนเซอร์ที่เข้ามาหาพี่เนี่ยเป็นใครหนูก็จะต้องมีการซักถามพี่ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็คนที่เขาจะต้องดูนี่เขาต้องการดูยังไงวิธีการที่หนูจะส่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Message Channel หรือส่งอะไรไปให้คนที่เป็น
ค่ะ
Target เนี่ยเขาจะได้รับอะไรมาแล้วก็หนูก็จะถามว่าพี่คอนเทนต์ของพี่มีอะไรบ้างในเรื่อง1
อืม ค่ะ
2 3ในตอนแต่ละตอนพี่มีอะไรที่เป็นการนำเสนอคือง่ายๆเหมือนให้เขาเดินเข้ามาในโลกของพี่เป็ดให้ได้แล้วก็อีกทางหนึ่งเราก็นำโลกของเราไปให้เขาและเสร็จแล้วหนูก็จะดูว่าอะไรคือไฮไลท์ในสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ ค่ะ
ในตัวของพี่อย่างสมมติพี่บอกว่าไฮไลท์พี่เป็นเรื่องของแขกหนูก็อาจจะต้องเอาเรื่องของเซเลบริตี้ของแขกมาพูดคุยในเรื่องของการว่า
ค่ะ อืมค่ะ
สิ่งดีข้อดีของการได้คุยกับพี่เป็ดแล้วมีอะไรบ้างใครที่ดูรายการนี้แล้วจะได้เห็นอะไรบ้างมันก็คือง่ายๆมันคือการเล่าสู่กันฟังนะสำหรับหนูถ้าหนูจะมาคิดให้พี่อย่างนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะคะแล้วหนูก็จะทำให้รายการพี่กับคนดูเนี่ยรู้สึกว่าจับต้องกันได้ไม่ได้เกินเอื้อมแค่นั้นเองก็คือง่ายๆค่ะได้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เดี๋ยวในจัดงานได้เจอพี่ตือตอนนี้พี่ตือเนี่ยจัดงานมาเยอะแยะแน่นอนเลยอ่ะบางงานเขาก็เชิญพี่ตือบ้างอ่ะ
ค่ะ
พี่ตือรู้สึกว่าไงเพราะว่าบางทีเรายังแอบดูพี่ตือเอ๊ะพี่ตือจะหงุดหงิดไหมนะจะแบบเอ๊ะทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้เคยรู้สึกอย่างนั้นไหมคะ
<laughs> ค่ะ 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 คือพี่หนูพูดตรงๆนะพี่
ค่ะ เวลาเป็นแขก
เค้กเนี่ย
ค่ะ
กินคนเดียวมันจะอ้วน มันต้องแบ่งกันกินพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเป็นคนที่ต้องไปร่วมงานเขาอันดับแรกเนี่ยต้องบอกกับตัวเองเลยว่าต้องขอบคุณเขาที่เขาเชิญเรา
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่งานถ้าจัดงานแล้วไม่มีคนมาเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่สมบูรณ์แบบการที่เขาเชิญเราไปเราก็ถือว่าเขาให้เกียรติเราเราก็ต้องไปสองในการที่เราไปเจอในสิ่งที่อะไรบางอย่างที่แบบว่ามันขัดหูขัดตา
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมองข้ามหรือไม่งั้นหนูพูดจริงๆพี่บางทีบ่อยเลยนะบ่อยมากหนูเดินไปปั๊บมีกระดาษทิชชู่อยู่ในงานเนี่ยหนูลงไปเก็บแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> หนูก็เก็บใส่กระเป๋า คาชของหนู
คือช่วยดูแลให้
<laughs> หนูก็เก็บใส่ไปอย่างนี้เลยหนูก็เก็บหนูก็รู้ว่าเออมันไม่เรียบร้อยหนูก็เก็บหรือบางทีหนูไปยืนอยู่แล้วสายไฟมันรกเนี่ยหนูก็แอบเอาขาเขี่ยเขี่ยให้เขารกคือหนูก็จะเป็นคนประเภทอย่างนี้คือมันอดไม่ได้แต่ถามว่าหงุดหงิดไหมพี่หนูจะไม่หงุดหงิดนะหนูถือว่าหนูเวลาหนูไปงานเขาหนูจะเรียนรู้
ค่ะ อืม ค่ะ อดไม่ได้นะคืออยากช่วยเขาอะ อืม
หนูจะว่าจะสอนลูกน้องเสมอว่าเวลาอยู่ไปงานใครก็ตามเนี่ยหนึ่งขอบคุณเขาที่เขาเชิญ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเขาไม่เชิญเราก็ไม่ได้เห็นพอไปเห็นปั๊บเราก็ได้เรียนรู้และเราก็ไม่ได้บอกว่าของเขาไม่ดีหรือของเขาเป็นยังไงแต่เราก็ต้องว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือการเรียนรู้ได้เห็นว่าอ๋อเขาทำแบบนี้นะเราทำอย่างนี้เขาทำแบบนี้วิธีการดึงผ้าม่านของเขากับผ้าม่านของเราก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
และหนูก็จะไม่บอกว่างานเขาไม่ดีหนูจะไม่เคยพูดคำนี้เลยนะพี่นี่คือความรู้สึกที่ว่าเราเนี่ย
ค่ะ
เรารู้ว่ากว่างานมันจะมาถึงวันนี้เนี่ย
อืม อืมอืม
มันผ่านอะไรมาบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยการแค่เธอเดินมาบอกว่าแจกันอันนี้มันไม่เห็นดีเลยเนี่ยพี่เราพูดไม่ได้เพราะเรื่องรสนิยมเรากับรสนิยมเขาอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช้เวลา ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันคือเขากับเราอาชีพเดียวกันเพราะฉะนั้นคนอาชีพเดียวกันมันก็ไม่ควรจะไปเข่นฆ่ากันมันก็ควรจะต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
support กันใครถามอะไรว่าเป็นไงดีค่ะ
<chuckles>
เราก็ต้องพูดกับลูกค้าเขาว่าดีค่ะ
ดีค่ะ
โอ้ยดียินดีด้วยคือเราก็ต้องไปยินดีกับเขาเหมือนกันเหมือนวันที่หนูตอนหนูเป็นเด็กหนูก็ได้ทำงานในจุดหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งหนูมีโอกาสก็ได้พัฒนาไปคือคนเราเนี่ยมันต้อง
อืม
support กันถ้าเรายังเลือกอาชีพนี้
ค่ะ
คนในอาชีพมันต้องรักอาชีพตัวเองและรักพวกพ้องกันเอง
อืม อืมต้อง give and take เนาะ
ใช่พี่มันจะมาบอกว่าเราดีกว่าเขาเก่งกว่าเขาไม่มี
ค่ะ อืม
คือทุกวันนี้เนี่ยคนมาพูดอะไรก็ตามหนูก็ยังบอกกับตัวเองว่าเราก็เป็นแค่เฟืองเล็กๆอันหนึ่งที่
ค่ะ
หมุนไปด้วยกันกับธุรกิจนี้
ค่ะตอนนี้เห็นน้องๆที่ทำงานเนี่ยมาแชร์ให้ฟังว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ตือเนี่ยจะแบบอยากให้ทุกคนแต่งตัวดีขณะเดียวกันบางทีก็น่ารักมากน้องก็ชมมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
แบบไปที่ไหนเจออะไรพี่ตือจะซื้อฝากด้วย
ค่ะ
โหแล้วซื้อของดีๆให้ลูกน้องเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงถึงมีเทคนิคอันนี้คะ
คือหนูก็จะดูว่าคนแต่ละคนเป็นยังไง
ค่ะ
คือพี่ในองค์กรเนี่ยมันจะมีคนหลายประเภท
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากหนูก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้านะ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่คนในออฟฟิศหนูกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าคนในบริษัทหนูเนี่ยทุกคนเป็น positive thinking คนทุกคนไม่มีบริษัทหนูไม่มีนินทากันพี่
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วมันก็จะเล่นกัน มันจะแซวกันมีกรุ๊ปคุยกันมีอะไรกัน แล้วเราก็จะรู้ว่าแต่ละคนนิสัยเป็นยังไง
อืม ค่ะ
วิธีการก็คือหนูก็จะรู้ว่าเอาคนนี้เขาชอบแบบนี้คนนี้ชอบแบบนี้นี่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 หนูก็จะมีการซื้อมาฝากคนนี้
อื ม
หนูซื้อฝากคนนี้หรืออะไร
ค่ะ
แต่การซื้อฝากก็คือจะต้องซื้อฝากให้เท่ากัน แต่ถ้ากรณีว่าในเคสบางเคสมันไม่ balance กับคนหนูก็ให้จับฉลากส่วนในเรื่องของน้องๆที่ในบริษัทหนูจะพูดเลยว่าห้ามใช้ของปลอม
ค่ะ ค่ะ อืม
คือห้ามใช้ของปลอมใครใช้ของปลอมนี่ถือว่าผิดกฎพี่เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เราขายของอาชีพทุกอาชีพเราเนี่ยมันอยู่กับเรื่องของ
สินค้า
การสร้างแบรนด์เรื่องสินค้าที่มีแบรนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันไม่ใช่เป็นแค่แบบว่า super brand อย่างเดียวสินค้าที่เป็นแบบว่า
ค่ะ
ใน mass product มันก็ยังเป็นแบรนด์เพราะฉะนั้นห้ามใช้ของปลอมนี่คือกฎของบริษัทหนูแล้วก็ถ้ายังไงก็ตามไม่มีเงิน
ค่ะ อืม
ซื้อของแพง ใช้ของที่มีฟังก์ชันแล้วก็มีสไตล์แค่นั้นพอ
ปกติ อืม
ส่วนของแพงเนี่ยบางทีคือทุกปีเนี่ยหนูก็จะมีแบบการโละของของหนูแบบทุกปีหนึ่งสองครั้งหนูก็จะโละให้เต็มที่จัดเต็มไปตั้งแต่แบบ
อืม ค่ะ อื ม
Chanel จนถึงแบบ mass product พี่หนูก็จะมีให้
อ๋อ อย่างงั้นลูกน้องไม่ต้องซื้อนะคะ
ลูกน้องก็ไม่ต้องซื้อพี่
อุ๊ยเดี๋ยวมีคนมาสมัครมากมายเลยบริษัทตือจำกัดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะหนูก็จะมี <laughs> ของแบบให้น้องๆไว้ใช้เพราะว่าเรารู้ว่าอันนี้คือเราใช้แล้วเราก็จะแบ่งให้น้องๆใช้เสื้อผ้าหรือกระเป๋าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบ่งๆให้ใช้กัน
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆแล้วหนูจะบอกให้เลยว่าในชีวิตหนูเนี่ย
ค่ะ
คิดแล้วทำเลยพี่นี่คือเทคนิคจริงๆคิดอยากจะทำทำไปแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูกผิดเป็นครูคือหนูนี่จะเป็นคนทนอะไรกับคำเวลาคนพูดคำว่าเดี๋ยวพอเดี๋ยวปั๊บหนูบอกว่าอยู่บ้านก่อนไหมคะลูก
อืม ค่ะ
โฆษณาอิชิตันฮันนี่เรมอนออกอากาศด้วยภาพระดับ HD ภาพคมชัด แล้วเสียงอ่ะ เป็นไงมั่ง
ยังไม่ดี
แป๊บ
อิชิตันฮันนี่เลมอน ชุ่มคอยอดนิยม
ทั้งเทคโนโลยีผิวใสกลูตาไทโอน และสมุนไพรธนาคา ใหม่ นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder เนียนเรียบ ดูกระจ่างใสแบบ double ใหม่ นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder
เคยคิดว่าใช้แบงค์ไหนก็เหมือนเหมือนกัน จนผมจะขยายธุรกิจต้องสร้างคลังสินค้าใหม่ แบงค์ที่ใช้อยู่ประจำไม่ค่อยเข้าใจเราเลย พอเปลี่ยนเป็น SCB ปุ๊บรู้เลยว่าแตกต่าง SCB เข้าใจเราในการที่จะไปด้วยกัน ตอบโจทย์ผมได้อย่าง100%ทั้งเงินสร้างโกดัง เงินหมุนเวียน แม้กระทั่งระบบธุรกรรมทางการเงิน สะดวกมั่นใจ ตอนนี้ผมมีที่พึ่งแล้วเนี่ย
พร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยน SCB SME คุณพร้อมเปลี่ยนเราพร้อมดูแล
รู้อีเปลี่ยนมานานแล้ว
วันนี้สวยนะฮะ ที่แอร์เอเชียเครื่องบินเราใหม่ทุกลำ ให้ผมช่วยนะครับ นั่งสบาย บินบ่อยนะพี่
ก็เขามีเที่ยวบินเยอะ
และยังมีหลากหลายเส้นทาง ฝากช่วยคืนพี่เขาด้วยนะครับ
แม่นเดชบ่น่ะ
แม่นบ่แม่นแล้ว และที่สำคัญ
ราคาบ่แพงประหยัดหลายๆเด้อ
ผมบินบ่อยจนคุ้น เหมือนจะเป็นพนักงานแอร์เอเชียอยู่แล้ว ผมติดใจแอร์เอเชีย แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ทั้งเทคโนโลยีผิวใสกลูตาไทโอน และสมุนไพรธนาคา ใหม่ นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder เนียนเรียบ ดูกระจ่างใสแบบ double ใหม่ นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder
โฆษณาอิชิตันฮันนี่เรมอน ออกอากาศด้วยภาพระดับ HD ภาพคมชัด และเสียงอ่ะ เป็นไงมั่ง
ยังไม่ดี
แป๊บ
อิชิตันฮันนี่เลมอน ชุ่มคอ ยอดนิยม
คือคนเราเนี่ยมันต้อง support กันถ้าเรายังเลือกอาชีพนี้
ค่ะ
คนในอาชีพมันต้องรักอาชีพตัวเองและรักพวกพ้องกันเอง
อืม
คือทุกวันนี้เนี่ยคนมาพูดอะไรก็ตามหนูก็ยังบอกกับตัวเองว่าเราก็เป็นแค่เฟืองเล็กๆอันหนึ่งที่
ค่ะ
หมุนไปด้วยกันกับธุรกิจนี้
พี่ตือคะเทคนิคในการทำงานของพี่ตือนี่เป็นยังไงบ้างคะ
เทคนิคอะครับพี่คือจริงๆแล้วหนูจะบอกให้เลยว่าในชีวิตหนูเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คิดแล้วทำเลยพี่นี่คือเทคนิคจริงๆคือคิดแล้วทำเลยคิดอยากจะทำทำทำไปแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูกพี่ช่างมันเถอะมันแบบว่าคือถ้าเราอยากทำทำก่อนแล้วเดี๋ยวผิดค่อยว่ากันแล้วค่อยแก้ผิดเป็นครูก็คิดแค่นี้เองคือจะบอกว่าเดี๋ยวก่อนคือหนูนี่จะเป็นคนทนอะไรกับคำเวลาคนพูดคำว่าเดี๋ยว
อืม อืม ค่ะ อืมไม่ได้
เดี๋ยวไม่ได้เลยพี่หนูนี่มาพอเดี๋ยวปั๊บหนูบอกว่า อยู่บ้านก่อนไหมคะลูก <laughs> คือไม่ได้ใจร้อนนะพี่แต่คำบอกว่าเวลาทำอะไรก็ตามมันคือแบบคิดแล้วทำเลยพี่คือเทคนิคง่ายๆเวลาจะทำงานเนี้ยต้องบอกว่าทำได้และใจต้องมาพี่คือใจไม่มาปั๊มเนี่ยแค่เราเนี่ยจะเริ่มทำงานแล้วบอกว่าโอ้ยไม่อยากทำเลยรำคาญอีลูกค้าคนนี้จังเลยพี่มันก็ไม่ได้ละ
อืม อืม ค่ะ อืม อื มค่ะ
แต่ถ้าบอกมาฉันจะทำให้ดีที่สุดฉันจะทำให้ลูกค้าคนนี้รักฉันมากที่สุด
ค่ะ
ฉันทำได้อย่างเงี้ยพี่มันก็จบละ
ตอนนี้ ลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะเลือก organizer ได้
ค่ะ
ขณะเดียวกันกลับกัน
ค่ะ ค่ะ
organizer ก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกลูกค้าได้ทำไหมคะ
คือถามพูดตรงๆพี่
ค่ะ
ในชีวิตเนี่ยหนูก็มีการเลือกเหมือนกันแต่หนูนานพี่ประมาณว่าถ้าสมมติเทียบว่า
อืม
100% หนูจะเลือกประมาณสักแบบ
ค่ะ
10% ทำไมหนูต้องเลือกเพราะว่าบางครั้งเนี่ยลูกค้าบางประเภทเนี่ยพี่มาให้หนูทำงานเพื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
business อีกแบบหนึ่งหนูก็จะไม่ทำอย่างเช่นว่ามาถึงปั๊บเอาเงินมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วจะให้หนูมาจัดงานเพื่อจะทำอะไรก็ไม่รู้เป็นผลว่าเงินของคุณมาจากไหนไม่รู้แล้วก็มาทำให้หนูมาทำเพื่อให้ปั่นหุ้นปั่นหุ้นให้ขึ้นหืนูก็บอกว่าพี่หนูทำอย่างนี้ไม่ได้หนูทำบาป
อืม อืม ค่ะ อืม โอ้ อ ม อ๋ออย่างนั้นไม่เอาค่ะ
งานอย่างนี้หนูจะไม่ทำแน่ๆหนูก็จะบอกเขาหรืองานประเภทว่าที่บอกว่าทำเพื่อที่จะไปฆ่าคนนี้ให้ตายเลยฆ่าคู่แข่งนี้ให้ตายหนูก็จะบอกว่าหนูขอไม่ทำได้ไหมเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเราทำไมจะต้องไปแข่งกับเขา
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
เราก็ทำในเวของเราเราก็ไม่ต้องไปฆ่ากันตายไหมไม่ต้องไปก่อสงครามคืองานประเภทอย่างเงี้ยหนูจะเลือกหนูจะไม่ทำงานก่อสงครามหรืองานที่แบบว่าเกิดมาจากแบบผลประโยชน์ซับซ้อนอะไรเงี้ยหนูก็จะไม่ทำหรือว่างานประเภทที่ทำแล้วก็มันเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
ตัวอย่างที่ไม่ดีให้สังคมหรือทำให้เด็กเลียนแบบนี่หนูก็ไม่เอาพี่หนูก็จะบอกว่าพี่อย่าโกรธหนูยกมือไหว้เขาเลยนะบอกว่าขอโทษจริงๆหนูไม่ได้รังเกียจเงินเลยนะเงินเล็กเงินน้อยหนูเอาหมด
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่หนูขอแบบพูดตรงๆว่างานอย่างนี้ถ้าหนูทำแล้วมันจะเป็นผลกับเด็ก
ค่ะ
เด็กเลียนแบบมีผลกับสังคมเราไม่เอาเราเอาไปสร้างกรรมอย่างนี้ไม่คุ้ม
ค่ะ อืม
นอกนั้นหนูก็ทำหมดพี่เงินมาผ้าหลุดค่ะสำหรับหนู
<laughs> พวกเดียวกัน <laughs> สุดท้ายนี้ดีกว่านะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้อยากทราบว่า คุณตือมีอะไรจะฝากคุณผู้ชมไหมคะ
ค่ะ คือจริงๆก็อยากจะบอกนะคะว่า
ค่ะ
ทุกอย่างในชีวิตเนี่ยทุกอาชีพหรือว่าการใช้ชีวิตเนี่ยถ้าคุณมีความสุขกับการที่คุณทำงานนี้งานของคุณคุณรักในงานคุณคุณรักกันในตัวตนของคุณคุณมีความสุขและคุณพอใจกับตัวเองเนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่ดี
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปเทียบตัวเองกับคนอื่นอย่าไปเทียบในสิ่งที่ตัวเองขาด
อืม ค่ะ
ขายทุกคนมีสิ่งดีๆของตัวเองอยู่ก็ทำสิ่งดีๆนะให้มันมีความสุขแล้วก็ต่อยอดอะไรก็ตามพี่ทำแล้วเนี่ยเกิดประโยชน์กับคนรอบข้างเกิดประโยชน์กับคนในครอบครัวอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ทำแล้วทำให้คนอื่นเป็นทุกข์อย่าทำใช้ชีวิตให้มีความสุขกับตัวเองกับคนรอบข้างให้มากที่สุดนี่ก็คือวิธีการใช้ชีวิตของหนู
อืม อืม ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือข้อคิดที่ดีมากเลยนะคะจากเจ้าพ่อ Organizer ระดับแนวหน้าของประเทศนะคะคือคุณตือสมบัติสระธีระสาโรจน์ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะและท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณโรงแรมโซฟิเทลกรุงเทพสุขุมวิทนะคะที่มอบห้องนี้นะคะห้องสวยๆห้องละพาดนะคะเราสองคนก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะนี่คือรายการคุยกับเป็ดสุภีทุกวันเสาร์เวลาดี 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง TNN24 ค่ะเราสองคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ